สวัสดีครับวันนี้มาลงของครับครับ ซื้อของมาก็โยนลงโยนลงจากรถทีเดียวเลยครับถีบลงถีบลง เสร็จแล้วก็ กองกองกองกันไว้ ย้าย ที่เก็บนะครับ เก็บไว้กองใครกองมัน มีเนียมก็ส่วนมีเนียมนะครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นรอยยางรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ อันนี้ก็เก็บยอดไว้ข้างนอกช่วงนี้แบน เป็น ยางมอเตอร์ไซค์เก่า นี่ครับ เก็บออก เก็บมีเนียมไว้แถวนี้ ก็ไว้ขายครับยางเก่า นี่ครับ ตอนนี้ก็จะ ทำทางเดินครับแล้วเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับล้อรถผมเนี่ย ครับ หนักมากเลยครับล้อรถ รถรุ่นเก่าครับนี่ครับรุ่นเก่าหนัก นี่ผมตัดมันไม่ครบ ไม่ได้ขายยกคันครับเพราะว่ามันไม่ครบครับ ถ้าหามาก็ไม่รู้จะหามาจากไหนครับ ส่วนยาง เก่านี่ ก็จะไปกองไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ผมจะเก็บมีเนียมไว้ตรงนี้ครับนี่มีเนียมของผม ครับ จะกองไว้ด้านในตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ ไม่มีอะไรครับตรงนี้ข้างในว่าง นี่ครับมีเนียม นี่ครับ ก็กองไว้ที่ใครที่มันพี่แหวนจะโยนเด้อตัวนะ เอาไป นี่ก็นานแล้วครับของนี่ ไม่ได้แกะ ครับ นี่พัดลม ประเดี๋ยวลอกออกเนาะแบบเนาะ นี่มีเนียมนะครับนี่ครับ แบทไปยกยก ยกออกเอาไปไว้ข้างนอกวะตัวดิ ยกไปอยู่ ไป เออพอ นี่ครับเครื่องซักผ้า นี่ครับ มีเนียม มีเนียมบางนะครับบางกดถังกระมัง นี่นะครับเป็นมีเนียมบาง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ